สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ เรา จะมาเล่า เมื่อวานพวกกลุ่มพวกผู้ประท้วงในอังกฤษเขา นัดรวมตัวกันออกมาอีกแล้วนะครับ เมืองทั้งเมืองนี้ เงียบไปหมดเลย นะครับ เมืองเมื่อวาน ผู้คนหายไปหมดเลย เมืองทั้งเมือง เป็นเหมือง Silent Hill เมืองร้างไปเลยนะครับ แต่มาวันนี้ ดูเหมือนว่า คน จะเริ่มกลับมาแล้ว เพราะว่าเมื่อวานมันมีกลุ่มประท้วงสองกลุ่มออกมา คือพวกกลุ่มประท้วงผู้ อพยพเข้าเมืองแบบ ผิดกฎหมาย พวก นั่งเรือข้ามฟากมาจากช่องแคบอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ทีนี้เมื่อวาน ที่ลอนดอน ก็มีการนัดรวมตัวกันประท้วงอีก ทีนี้มีกลุ่มผู้ประท้วง เขาเรียกว่า counter protest ออกมาประท้วงต่อต้านพวกที่มาประท้วง สร้างความจะสร้าง ก่อเหตุจราจล เยอะเยอะกว่าพวกประท้วงอีกนะครับ มาเป็นพันคนเลยที่ลอนดอนเมื่อวานเนี้ย คือเหตุการณ์มันก็ ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับ มีแต่พวกที่ <coughs> ก่อเหตุจราจลออกมาก่อความวุ่นวาย แต่ตอนนี้ตำรวจควบคุมได้หมดแล้ว ตอนนี้ ผู้คนก็ ออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว ไม่มีการประท้วงแล้วมั้งวันนี้ยังไม่เห็นยังไม่ได้ดูข่าว ไม่รู้ว่าจะมีการประท้วง ขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ รถทหารหรือเปล่าเนี่ย รถฮัมวี่เลยเฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวเรา พาเดินดู รอบๆดูหน่อยว่า จะมีการประท้วงอีกไหมเมื่อวานเนี่ยในเมืองนี่เงียบหมดเลยนะครับ เพราะว่าในเมืองเงียบหมดเลยพวกกลุ่ม ก่อจราจลเป็นพวก far right พวก ขวาจัด พวกขวาจัด หัวรุนแรงนะครับพากันนัดกันประท้วงออกมาประมาณช่วงค่ำๆแต่ว่าเมืองที่อยู่นี่เมื่อวานนี้ไม่มีคนออกมาประท้วงเยอะ นะครับคนออกมาประท้วงมีแต่พวกกลุ่มวัยรุ่น วัยรุ่นที่ พากันมาทำคอนเทนต์ลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่วันนี้ไม่เห็นมีออกมาแล้วผู้คนกลับมาเหมือนเดิมแล้ว อยู่ที่ลอนดอนก็เกิดการประท้วง ก็ปะทะกันนะครับ แต่ว่ากลุ่มผู้ต่อต้านพวกประท้วงเยอะกว่ากลุ่มที่ anti พวก ก่อเหตุไม่สงบนะครับก่อจราจลเยอะกว่าพวก ที่เป็นพวกขวาจัด ตอนนี้เหตุการณ์ดูเหมือนจะกลับมา ปกติแล้ว พาเดินดูใน town นิดนึง <coughs> พาเดินอยู่ใน town วันนี้ฝนตกพวก <laughs> ฝนมันตกด้วยไอ้พวกประท้วงคงไม่ออกมาแล้วนะครับ เมื่อวานทางใต้ทางเซาท์แฮมป์ตันก็ เป็นพวกที่ anti พวกที่ก่อเหตุไม่ความสงบก่อเหตุความไม่สงบออกไม่ใช่ก่อเหตุก่อจราจลนะครับ เรียกก่อจราจลเขาเรียก riot ก่อจราจลก็ออกมาเยอะเหมือนกันมาต่อต้านนะครับว่าเพราะว่าพวกนี้พวกที่ออกมาก่อเหตุจราจลนะมันสร้างความเดือดร้อนให้ไอ้ธุรกิจท้องถิ่นนะครับ ให้ชาวบ้านชาวช่อง ซึ่งช่วงนี้เป็นหน้าร้อนคนเขามาเที่ยวกันเยอะ แต่พวกนี้มา ก่อเหตุจราจล เมื่อวันเสาร์เนี่ยตรงนี้ ต่อสู้กันนะครับ พวกประท้วงกับพวก ชาวพังร็อก ที่เขามางาน rock festival ใน Winter Garden เนี่ย เพราะว่า เขาก็เลย ต่อสู้กัน ขวดแถวนี้ขว้างกันระเนระนาดเลยนะครับ <laughs> ขวดเก้าอี้ ฝ่ายอีกฝั่งหนึ่งก็ไปเอาเก้าอี้ไอ้ร้านเนี้ย กาลิกันเนี่ยมาขว้างใส่พวกผู้ประท้วง ไอ้พวกที่มางานพังสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ คุณเขยลาวพากินพาเที่ยว วันนี้เราพามาสำรวจเมืองก่อนจะเข้าไปทำงานที่ร้าน เนี่ยครับแฟนตาคั่งคนที่เป็นทำ ผมพังล็อกแกมาจากลอนดอนเพิ่งมานั่งตรงนี้ ก่อนที่จะเขาจะปะทะกันนะก็มาคุยกับแกอยู่ไม่รู้แกโดนลูกหลงหรือเปล่า ไม่รู้แกโดนลูกหลงหรือเปล่าคนออก มากลับมาใช้ชีวิตปกติเยอะเหมือนเดิมเยอะแล้วครับเนี่ย เมื่อวานนี้เงียบหมดเลย เงียบ เงียบคนไม่เดินถนนเลยคนกลัว กลัวพวกประท้วงแต่ทีนี้ มันมีผู้ประท้วงสองกลุ่มออกมาเป็นกลุ่ม anti กับ anti พวกที่ก่อจราจลนะครับ เป็นพวกนี้เป็นไม่ต้องการให้มีการประท้วงก็เลยออกมาต่อต้านนะครับ ส่วนอีกพวกเป็นพวกมาประท้วงต่อต้านผู้อพยพก็ปะทะกัน ไม่ได้ปะทะกันตำรวจกันไว้นะครับ ไม่มีการปะทะกันเมื่อวาน <coughs> ตอนนี้พวกกลุ่ม far right ก็โดนจับไปหลาย ไปประมาณ 400 คนนะ กลุ่มขวาจัดหัวรุนแรง เมื่อวาน ที่ลิเวอร์พูลศาลที่ลิเวอร์พูลสั่งจำคุก พวกที่ออกมาก่อเหตุจราจลแล้วไป3คนนะครับ โดนไปคนละ2 ปี 3 ปีครับ เพราะว่าไปเผาจุดไฟเผาไอ้รถตำรวจ พวกที่จุดไฟเผารถตำรวจก็เลยโดนไปด้วยอายุ29บางคนหนึ่งอายุ60เอ้ย58อีกคนหนึ่งอายุ29อีกคนหนึ่งอายุ40กว่าติดคุกหมดนะครับตอนนี้ตำรวจกำลังไล่จับศาล ตั้งศาลขึ้นมา ศาลขึ้นมาพิจารณาคดีนี้โดยเฉพาะตลอด24ชั่วโมงนะครับ แบบ ตัดสินคดีไวมาก ตอนนี้ธุรกิจต่างๆกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ไม่มีปิด โอ้วันนี้มีฝนลงเล็กน้อย อาทิตย์นี้น่าจะมี โชว์ แอร์โชว์นะครับ ธุรกิจกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ร้านรวงกลับมาเปิดเหมือนเดิมแล้ว นะครับ วันนี้เมื่อคืนวันเสาร์ตะข้างมาไม่ใช่วันอาทิตย์ตะข้างมาพามาเที่ยวผับนี้จนยันตี 5นะครับ เพราะว่าเป็นผับที่ชาวล็อกเขาชอบมานั่ง อาทิตย์ที่แล้วมีงาน punk rock festival นะครับ ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม <coughs> เดินดูไม่มีอะไรไม่มีเหตุรุนแรงแล้วทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้ว <laughs> Sorry ลุงก็จอดจักรยาน พาเดินดู ใน town นิดหน่อยตัวนี้เป็นอีกผับหนึ่งที่ตะข้างพามาดูเมื่อคืนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเหมือนกัน <laughs> มาเสียผ้าขาวม้าตรงนี้ให้เพื่อนฝรั่งไป <coughs> ไม่มีผ้าขาวม้าพันคออีกแล้ว ตัวนี้เป็นโรงละครครับ ที่เห็นเนี่ย เป็นโรงละคร โรงแสดงละครประจำเมืองชื่อ Grand Theater ตั้งมาเป็น100 ปีแล้ว125 ปี ส่วนฝั่งนู้นเป็น Blackpool Tower ที่เขามาประท้วงกันเมื่อวันก่อน นะครับพาเดินอ้อมดู ไม่มีอะไรละเดี๋ยวพาไปดูร้านเกรก ที่พวกประท้วง ทุบกระจกเข้าไป พวกก่อจราจลนะครับ <laughs> ทุบกระจกเข้าไปขโมย sausage roll แซนด์วิชเป็นแซนด์วิชนะครับเป็นแซนด์วิช <laughs> ยกมาเป็นถาดเลย แต่ไม่ใช่ที่นี่นะเป็นเมืองหนึ่งเป็นที่เมืองซันเดอร์แลนด์ เป็นพวกวัยรุ่นนะครับคงมาก่อจราจลมาประท้วงกับเขาแล้วหิวข้าว ก็เลยทุบกระจก เข้าไป ขโมย sausage roll มา ตัวนี้เป็นร้านทำเล็บของคนเวียดนามนะครับโอ้โหคนเยอะมากเลย นี่ครับร้านเกรกร้านขายแซนด์วิชนะครับที่พวกไอ้ก่อจราจล ทุบกระจก เข้าไปขโมย sausage roll มา ยกมาแจกกันนะครับตอนนี้โดนจับขังคุกไปแล้วมั้งไอ้คนขโมย โอ้วันนี้ฝนตก นี่มีฝนตก ดูเหมือน ทุกอย่างจะกลับมาปกติแล้วเพราะว่า ไอ้พวก กลุ่มหัวรุนแรง โดนจับนะครับบางคน <coughs> ทางรัฐบาลนี่ออกมา เตือน ไม่ใช่ออกมาเตือนออกมา บอกแล้วว่าพวกที่ก่อเหตุรุนแรงพวกที่ก่อ จราจลอาจจะถูกจับในข้อหาก่อการร้ายด้วยนะครับเพราะว่า มันเผารถเผาบ้านเผาร้านค้าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ เผาร้านค้าชาวบ้านชาวช่องเขา โอ้ลมแรงวันนี้ จับติดคุกไปตอนนี้ เบื้องต้นติดคุกไป3 คนแล้วหนักๆนะครับคดีก่อจราจลนี่แหละครับ โอ้ลมแรง หนาว นะครับ บรรยากาศ กลับมาเหมือนเดิมแล้ววันเสาร์นี้ก็คงจะปกติ เป็นเดือนสิงหาปกติเดือนนี้งานอีเวนต์งาน festival มันจะเยอะนะครับแต่ทีนี้พวกก่อจราจลออกมา <coughs> ก่อจราจลเลยทำให้เศรษฐกิจในอังกฤษชะงักลงไป ผู้คนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารที่คนที่เป็น ธุรกิจท้องถิ่นก็เลยโกรธ โมโหกันนะครับ โมโหก็เลยพากันออกมา ต่อต้านพวกกลุ่ม ก่อจราจล กลุ่มก่อจราจลแต่วันนี้ไม่มี ยังไม่มีไม่เห็นมีว่าจะนัดกันประท้วงที่ไหนอีกหรือเปล่าไอ้พวกก่อจราจลนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ดูข่าวเลยเช้านี้ ยังไม่ได้ดูข่าวแต่เมื่อวาน ออกมาบางเมืองก็เยอะแต่ว่าคนต่อต้านเยอะกว่าต่อต้านพวกก่อจราจลเยอะกว่านะครับ แล้วก็ประกันชูป้ายชู เขาแอนตี้เขาถือโอกาสช่วงอาทิตย์ที่แล้ว มีเหตุการณ์เด็กถูกแทงเสียชีวิต3คนที่เซาท์พอร์ตแถวแถวลิเวอร์พูลนะครับไอ้พวกกลุ่ม far right เขาเรียก far right กลุ่มขวาจัด หัวรุนแรงในประเทศอังกฤษเนี่ยก็เลยถือโอกาสนี้ออกมาประท้วงที่เซาท์พอร์ตก่อน ประท้วงแล้วมันเผารถนะครับ เผารถเผาไอ้นี่ตำรวจขว้าง ก้อนอิฐตัวหนอนก้อนอิฐใส่ตำรวจ เขาก็เลยจับเข้าคุกไปแล้ว3คนนะครับทีนี้มันก็เลยเป็นเกิดเหตุบานปลายแอนตี้พวกอพยพเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายไปด้วยนะครับก็เลย เกิดการก่อเหตุจราจลไปทั่ว ไปทั่วอังกฤษ ไปทั่วอังกฤษ ก็เลยเกิดการก่อเหตุจราจลแอนตี้ผู้อพยพเข้าเมืองจากพวกกลุ่มขวาจัดเขาเรียก far right นะครับเนี่ยเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านเวฟนี่กลัวมากเลย <laughs> เพราะว่าเป็นคนบัลแกเรียนะครับเป็นคนบัลแกเรีย อีก เดี๋ยวไปเข้าร้านก่อน เป็นคนบัลแกเรียส่วน เราเป็นคนไทยก็ กลัวอยู่บ้างแหล้วเพราะว่าพวกนี้ไม่เลือกหน้านะครับ มันก่อเหตุจราจลแบบไม่เลือกหน้าขนาดจะไอ้ร้านที่เป็น ธุรกิจคนอังกฤษแท้ๆมันยังทุบเป็นผับนะครับเป็นผับทุบผับเข้าไปทำลายข้าวของเขา ทำลายข้าวของไปไอ้เนี่ยนะครับเป็นพวกมุสลิมอีกกลุ่มเป็นพวกไอ้เป็นเด็กวัยรุ่นซะส่วนมากที่ประกันนัดกันออกมาก่อจราจลผ่านช่องทางสื่อออนไลน์นะครับเพราะว่า ด้วยการสร้างข่าวลือแบบให้เข้าใจผิดสร้างข่าวลือให้เข้าใจผิดตอนนี้ตำรวจออกมาเตือนแล้วพวกนักเลงคีย์บอร์ดที่สร้างข่าวลือจะโดนจับหมดครับ โดนจับหมด ตอนนี้ แต่เหตุการณ์วันนี้ก็ กลับมาปกติแล้วครับ กลับมาปกติน่าจะกลับมาปกติเพราะว่าตำรวจควบคุมเหตุการณ์ได้แล้วตำรวจเขาเพิ่มกำลังตำรวจขึ้นประมาณ 6,000 นายเมื่อวานเพื่อรับมือ พวกที่จะก่อเหตุประท้วงพวกที่ก่อเหตุประท้วงส่วนมากเป็นพวกวัยรุ่น เดินยานะครับคนไอ้พวกที่ก่อเหตุในเมืองที่ตาคั่งอยู่เนี่ยตาคั่งจำหน้ามันได้เป็นพวกวัยรุ่นเดินยา บาง มีวัยรุ่นคนหนึ่งอยู่ แมนเชสเตอร์โดนจับนะครับ เคยขายเฮโรอีนกับขายโคเคนแล้วก็ไปประท้วงแอนตี้พวกที่อพยพเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายมา กับเขานะครับเป็นพวกแอนตี้คิดว่าไอ้พวกที่มา อาศัย มา อพยพเข้ามานี่จะมาแย่งงานแย่งอาชีพก็คิดกันไปแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับพวกที่อพยพพวกลี้ภัยเข้ามาบางทีเขาได้รับเงินช่วยเหลือจาก องค์กรระหว่างประเทศนะครับไม่ใช่เงินจากไอ้ ของรัฐบาลนะครับเขามีเงินช่วยเหลือของเขานะครับในการช่วยเหลือคนที่หลบเข้ามาหลีภัยแต่ว่าถ้าถามว่า มันยัง ประเทศอังกฤษมันจะปลอดภัยสำหรับต่างชาติหรือว่าอะไรไหมก็ ต้องระวังตัวเองนะครับระวังตัวเองกลางคืนนี่เงียบเลย <laughs> ต้องเดินต้องรีบกลับบ้านปกติจะพาไปเที่ยวไปดูทัวร์ผีสิงในเมืองนะครับทัวร์ผีสิงเดี๋ยวตอนนี้ช่วงนี้งดทัวร์ผีสิงก่อนช่วงนี้พอดีอาทิตย์ที่แล้วมันยุ่งด้วยแหละ อาทิตย์ที่แล้วมันยุ่งเพราะว่ามีงาน festival ก็เลย เหนื่อยไม่ไหวพาทัวร์ผับหลายคืนติดต่อเนื่องหลายคืนจน <laughs> ตับจะทำงานไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว ต้องขอตัวไปทำงานก่อนครับไม่ได้ทำงานทำกับข้าวโชว์มาหลายอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวคิดเมนูออกจะพาทำกับข้าวโชว์สำหรับวันนี้สวัสดี